ันนี้ทีางานโฟทีเดินทางมาถึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับรอบๆผมนี่แปลงผักหลายสิบไร่นะครับประมาณ40-50ไร่ได้ผลผลิตดีจากการใช้โฟทีอีกแล้วครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมรู้จักกับเกษตรกรท่านนี้ครับสวัสดีครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับผมบุญมายอดเทอมน้องที่นั่งทางข้างนี้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้ครับเชื่อเลยเอ่ยสวัสดีค่ะชื่อใหม่นะคะเป็นลูกสาวของลุงบุญมาค่ะ ในพื้นที่ของการเกษตรักทั้งหมดของที่ครอบครัวนี้คือมันห้าสิบไร่เขจะแบ่งเป็นปลูกอะไรบ้างนะครับมีที่ที่ปลูกมีต้นฝักยาวข้าวโพดผักชีมะเขือล่าสุดนี้มีปลูกกระชายกระชายด้วยกระชายด้วยค่ะรู้จักโฟทียังไงเพิ่งจะเริ่มจะลงแล้วพอดีมีพี่ที่เขาเป็นเซลล์เขามาแนะนำก็เลยได้ทดลองแปลงนี้เลยค่ะเริ่มลงก็เริ่มฉีดเลยใช่ค่ะคนฉีดคือคุณพ่อ ไม่ค่ะน้องชายทีคุงานกับน้องชายอ๋อช่วยกันฉีด<ช>ก็คือฉีดทุกอาทิตย์ใช่ค่ะใช่ไหมฮะแปลงที่ไปฉีดที่ประทับใจสุดๆเห็นบอกว่าเป็นแปลงถั่วฝักยาวใช่ค่ะกี่ไร่นะที่ทำโอ้ยาวนี่ก็แปดไร่แปดไร่<ช>เห็นคุณพ่อบอกว่าหลังจากฉีดแล้วประมาณสักครั้งที่สองครั้งที่สามใช่มันมันแสดงอาการยังไงครับเ,เราเห็นผลว่าเริ่มแตกยอดออกดอก ตาตากิ่งจ็ให้เราเห็นออลำต้นก็สดชื่นขึ้นมาช่วงใหม่ๆนะยังไม่เห็นผลนะออต้องให้ได้เจ็ดแปดวันแล้วคุณดูความแตกต่างแล้วคุณจะเห็นแล้วพอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นบอกว่าตัวนี้ช่วยในเรื่องของการประหยัดด้วยใช่ไหมประหยัดอะไรบ้างครับทั้งปุ๋ยเคมีทั้งยาที่เราฉีดทั้งหมดเลยค่ะม,ม,มันประหยัดตอกครั้งที่เราใช้นี่คือครึ่งต่อครึ่งเลยถ้าเทียบเป็นปุ๋ยชั่วโมงนี้เคยใช้ สี่ลูกก็เหลือ,อลดลงมาเหลือสองลูกค่ะ2องหนึ่งพี่ฉีดกี่ครั้งหมดอะครับแบ่งเป็นสองครั้งค่ะหนึ่งองแบ่งไว้สองครั้งผสมน้ําต่อครั้งนะคะครั้งหนึ่งผสมแปดร้อยถึงหนึ่งพันลิตรก็ประมาณ 1, สักครึ่งซองต่อครั้งใช่ค่ะตั้งแต่ใช้มาเท่าที่ทราบก็คือตั้งแต่เมษาตอนนี้าพฤษภาแล้วก็น่าจะฉีดไปประมาณสักถ้าผมคำนวณนะประมาณ <3 S 2> สซองใช่ค่ะประมาณสามซองซองละหกร้อยนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณพันกว่าบาทไม่ถึงสองพัน0 0แปดร้อยบาทประมาณนั้นเนาะ ก่อนที่จะใช้ 4T ในอดีตเนี่ยเคยเก็บค่าเฉลี่ยมันได้เท่าไหร่นะ400-500ตอ่อต่อรอบต่อรอบต่อวันประมาณ<ช>นั้นเนาะแต่หลังจากใช้ 4T มาสักครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยก,ก็ก็เริ่มเห็นตัวเลขที่มันแตกตา่างได้เห็นได้ชัดมากหลังจากใชป้ประมาณประมาณจากเดิมที่บอกก็คือ400-500ประมาณนี้แล้วตอนนี้คือเราเก็บ1วันอะ่ะ1ตัน5ถึงตัน6ต่อว,วันนะคะ ในอดีตที่ไม่เคยใช้โฟทีใช้ปุ๋ย4ีลูกได้400<ช>ยาเข้าวาแมลงก็ใช้เต็มเหนียวใช่ค่คะแต่พอมาใช้โฟทีลดปุ๋ยไป50%ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่จาก400เป็น800นะครับแต่จาก400เพิ่มขึ้นเป็นตัน5ว้าวมันคือผลผลิตเพิ่มขึ้น200%เลยนะครับไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสงองตัราคาชั่วโมงนั้นกี่บาทนะครับตอนนั้นะนะคะณตอนนั้นคืนอ30บาท30 oh, <no. S 1> บาทครับท่านผู้ชม เอา30บาทคูณ1,500พ้ากิโลต่อวันดูนะครับว่าจะเป็นรายได้มหาศาลขนาดไหนนะครับอันนี้ฝากความประทับใจแนะนำท่านผู้ชมนะครับว่าประทับใจเลยโฟทีที่ก,ก่อนๆมานะ่ะไม่เคยประทับใจอย่างนี้มาก่อนเลยอเออได้ใช้ตัวเนี้ยประทับใจมากเลยแหละเพราะว่าได้ผลผลิตสูงสุดอย่างอย่างวันที่แล้วใช้สินค้าอื่นๆไปนะก็ได้ผลเหมือนกันแต่ได้ผลน้อยไม,ไม่เหมือนโฟทีได้ใช้โฟทีแล้ว บอกว่าต้องร้องว่าโอ้เป็นเป็นไปได้ยังไงครับผมวันนี้ทีมงาน 4T ก็ต้องขออนุญาตลาผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับลดต้นทุนผลผลิตเพิ่มและเป็นสารอินทรีย์ปลอดภัยกับเกษตรกร100%วันนี้ทีมงาน 4T ทลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ